สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนเลยครับ ผม Zenzozay และตอนนี้ผมก็อยู่กันในเกม The Crew Motorfest รอบนี้เรามาแบบไม่ธรรมดาครับ เพราะว่าเรามาด้วยขุมพลังของการ์ดจอตัวใหม่นะ ผมเพิ่งถอยการ์ดจอตัวใหม่มานั่นเองฮะ โอ้โห ดูภาพ นี่แวะให้ดูภาพกันก่อนเลย สวยสดใสงดงามขนาดไหนนะ โอ้โห สุดจัด อันนี้คือปรับภาพแบบ ultra ไปเลยนะ นี่นะ ให้เห็นแบบรายละเอียดของเงาของดินฝุ่นชัดเจนไปเลยนะ ฝนตกชัด หลังจากคราวที่แล้วเนี่ยใช้การ์ดจอกากๆมานานนะ โอ้โห ได้เห็นภาพแบบสวยสมใจสักทีนะ กำลังคิดอยู่เลยว่าจะหาเกมอะไรมาเล่นเพิ่มดีนะ แต่ว่าคงไม่เอาเกมโป๊มาเล่นให้ทุกคนดูแน่นอนนะ เพราะว่าเดี๋ยวช่องติดเหลืองไม่ได้เกมโป๊อ่ะใครลองเสนอมาดูอยากดูเกมอะไรก็บอกมาแล้วกันนะ อ่ะสำหรับ The Crew ในวันนี้ครับ ผมก็ลองปรับทุกอย่างใหม่หมดเลยนะ ปรับปุ่ม control ต่างๆนะ ให้มันใกล้เคียงกับ Forza มากที่สุด เราต้องบอกตรงๆเลยว่าตอนนี้ผมก็เล่นอยู่ทั้ง 2 เกมเลยนะ ตอนนี้ที่ทำก็ปิด TCS ไปปิด ESP ไปแล้วก็ตั้งให้เป็นเกียร์ manual ด้วย มาเดี๋ยวมาลองดูว่าเกียร์ manual จะมันขนาดไหนเพราะรู้สึกว่าเกียร์ออโต้มันค่อนข้างที่จะขัดใจนะสำหรับเกมนี้นะมันแบบมันเปลี่ยนเกียร์แบบไม่ค่อย ถูกใจสักเท่าไหร่ แล้ววันนี้เราก็มากับด่านนี้ครับผมวังกังสปิริตนะฮะ ก็ตามที่บอกกันว่าหลังจบ playlist คราวที่แล้วเนี่ย playlist ปอร์เช่เราจะมาเล่น playlist ของรถญี่ปุ่นกันต่อ นี่เลย R34 ก็ซิล่าของเรา โคตรเท่ มา ชม R34 กันในรอบนี้นะ หลังจากคราวที่แล้วเนี่ย เราขับอะไรไปนะ NSX Ferrari ญี่ปุ่นนะ ใน playlist ของ ญี่ปุ่น Made in Japan นี้นะ คัน หน้าก็มิตซู
Hey there. Word in the street is that you shine like a real hashiria with my NSX.
GTO ส่วนน้องส้มนั่นก็เบียตะ MX-5
Got me interested.
Well, then I believe you're in for a treat.
โอ้โหเริ่มมาก็ใส่กัน
Oh, yeah?
นัวแล้ว
Well, bring it on.
ก่อนเราค่อยๆตามหาจังหวะแซงทีหลัง ยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับเกียร์นะ
Midnight attitude.
แซงไป แล้ว 2 คัน
So you want to play?
ไปครับค่อยๆไป
The show continues, kid, but watch out. You're driving Ren's Skyline this time, and there's no word to tell you how crazy she is about that car.
ด่าน ก็ตกแต่ง สวยงามเหมือนเดิม ฮะ มีมังกรมีโคมไฟ
Can't blame her. The R34 is a legend.
It's a kaiju.
ตามไม่ทันเลยข้างหน้ามันไวกันจังวะ ขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะเริ่มคุ้นชินเองฮะ
The Skyline is an icon.
เดี๋ยวขุมพลัง ก็ ซิล่าก็จะมาเองนะ
It's a powerful car that takes skill to control.
Yep. Ren spent years taming that beast.
มาแล้วมาแล้วนิสสันเหมือนกันนิส สันเหมือนกันขอ
That car got nicknamed Godzilla for a reason.
แซงหน่อย
So basically, you crash Ren's car,
RX-8 โดนด้วยเหมือนกันนะ
better leave the planet.
ตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับ 4 ครับผม จืบเข้าโค้งสวยงาม เริ่มมาบอกเลยว่าเริ่มมาอ้าวเรียบร้อยใครแหกโค้งไป ยังสวยอยู่ยังกลับเข้ามาได้นะมิตซูอีโว 10 นะ
That path is perfect to get a taste of the Wangan Spirit, an absolute myth among Japanese street racers.
ด่านสวยมากเลย เนี่ย
Yeah, picture the Tokyo Beisho route with one thing in mind, never slowing down.
ทำมาได้ดีเลยที เดียว นะ อารมณ์แบบญี่ปุ่นสุดๆเลย แต่ด่านแข่งขันนี้มันชื่อว่าวังกัง วังกังมันเป็นทางด่วนของญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอ นี่ไม่มีทางด่วนเลยนะเท่าที่เราขับมาเนี่ยมีแต่โค้งล้วนๆเลย นะ
Let's keep the scratches to a minimum, shall we?
ตรงนี้ดูอาจจะเป็นทางด่วนได้นะมีสะพานนิดหน่อย ก็ไม่ได้อยู่ดี เมียตะโดนแน่ชะตาขาดแล้วงานนี้ บูทเหรอบูท
In a Wangan race, you gotta go fast, friend.
นี่มีเหมือนกัน บูท
Well, guys, I don't think it's gonna be a problem.
มาเหลือคัน
This is the Skyline we're talking about.
สุดท้าย ฮะ สีแดงๆอย่างนี้น่าจะเป็น NSX คันที่เราขับไปแล้วในรอบที่แล้วนะ เฟอร์รารี่ญี่ปุ่น มาแล้วจ้ะ NSX ยังแซงไม่ได้อยู่โอ้โหฉากสวยมากมีดอกซากุระโปรยปลายด้วยนะ จิ้มตูดหน่อย ขอนิดนึง
These dragons are massive.
You got a wish to make?
เรียบร้อยแซงมาได้โอ้โหมังกรโคมลอยอีก สวยมากบรรยากาศด่าน ไอ้มันตามมาแล้ว ต้องรีบทิ้งมันต้องรีบทิ้ง มัน
Sharp turn, careful.
โอ้โหไล่จี้ตูดติดเลยฮะ เอ้ยมีชนมีชน อยา เอาละเส้นชัยอยู่ข้างหน้า เย้
Impressive drive. Ren will be happy to know that the Skyline has once again shown
เรียบร้อย ด่านที่3อิบิสึสไตล์ อิบิสึนี่เขาว่าเป็นเทพของการทำประมงนะแล้วก็เป็นโชคลาภของญี่ปุ่นเป็นหนึ่งใน7เทพของญี่ปุ่นนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันเกี่ยวข้องกับเทพยังไงนะในการเล่นรอบนี้ โหติดไฟนีออนมาด้วยนะ รถนี่แต่งแบบจัดหนักมากคันนี้ RX-7 1ใน4จตุรเทพเหมือนกันนะ
Hey, Hotshot, it's me, Hinata.
มีคะแนนแบบนี้ ก็ต้องดีฟ
Incredible, you did beat Hayato in that toge duel. I knew it.
โอ้ ยแล้ว
There's something about you.
คะแนนขึ้นนิดเดียว
Hayato is one of the best racers I know.
แล้วอย่างนี้ เมื่อไหร่จะดีผ่านวะเนี่ย
Kudos.
อ๋อโอเค
And now, welcome to my playground, the drift track.
เข้าใจแล้วไม่ต้องดึงเบรกมือ เราแค่เลี้ยวปกติมันก็สไลด์ให้เองนะ อารมณ์เหมือนประมาณว่ามันเซ็ตมาดิฟอยู่แล้วนะ เราก็ดึงเบรกมือใหญ่เลยรถก็ช้าช้าตอนแรกก็งง เนี่ย คะแนนเริ่มขึ้นแล้ว
As you already know, drifting was born in Japan.
แสดงว่ามาถูกทาง
That is where you'll find the biggest drifting scene and some of the best drifting spots, of course.
เริ่ม ไปแล้วเริ่มไหล อย่างนี้นี่ค่อยชั่วหน่อยนะ
Like, the Ebisu Circuit is one of the most famous places in the world for drifting.
แต่ด่านนี้ ชวนแสบตามาก
Designed by drifters, for drifters. Who knows? Maybe Motorfest will get you drifting there someday.
มาแล้ว มาแล้วอีกนิดเดียว ดีสวยดีสวย ผ่านแล้วครับผม
How do you feel about my modded RX-7?
ตอนนี้ขึ้นชื่อเจ้าเกม มานะน้องในทีม 11mm
Tougher yet still elegant? That is my RX-7 2.0 for you.
เหมือนเจ้าเกม ทำได้ประมาณ 150,000 กว่า
Because Japanese car culture isn't only famous for its drifting history, it also brought modded cars to another level, among many other things.
point นะ เรายังแค่ 80,000 โหแล้ว ออกเสียเวลาโง่ตอนแรกไปด้วยนะ อ่ะคอยดีไป
Come on, you're almost done. Push that beauty to its limit.
คะแนน ครบแล้วครับผมจะดิฟยังไงก็ได้หลังจากนี้
You have my permission.
ผมจะพยายามล้มสถิติเจ้าเกมให้ได้นะ อ้าวเรียบร้อย โอ้โห ชนปักขนาดนี้เรียบร้อยเลย ไม่น่าจะทำได้แล้ว นี่ดิฟโคตรสวย ตูดเกือบชน เสียดายคะแนนผมไปแล้ว โอ้โห ได้แค่100,000อะ หายไปต้องหลายคะแนน ไม่เป็นไร จบอีเวนต์ถือว่าเรียบร้อย ไปด่านต่อไปเลย รอบนี้ชื่อนี้รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นแข่งทางตรงปะ สนามนี้ก็สวยอะเนี่ย ไอ้มังกรตัวนี้อีกแล้ว มันมาทุกงาน รถ drag ครับผม GTR R34 เวอร์ชัน drag นะ ยางแบบนี้ ชัดเลย มา เดี๋ยวไปลองดูรถ drag กันบ้าง รอบนี้ให้เรา drag ใช่ไหม ได้เลย ปกตินี่ก็เล่นแบบสับเกียร์อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นชิวๆครับผม แข่ง drag จำได้ว่าจะต้องมีเร่ง burn ยางให้ถึงแถบเขียว Perfect Burn เรียบร้อยออกตัว ไป ยิงยาวยิงยาว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เพิ่งนึกขึ้นได้ว่ามันมีเกจให้ดูนี่หว่า ว่าแบบต้องถึงขนาดไหน แล้วเราถึงจะเปลี่ยนเกียร์นะ จบเลยรอบแรกผ่านไป gear shift bad ลืมดูเกจครับผม โอเค ถ้างั้นรอบหน้าเอาใหม่ Perfect เล็งเลียงไว้นิดนึง เรียบร้อย มารอบนี้เอาจริง อึบ จึบ ยกล้อด้วยเป็นไง ปาบเข้าให้ 11 วิทำเวลาได้ดีกว่าเดิมนะ ที่เกือบ 1 วิเลยทีเดียวนะฮะ รอบที่แล้วเราทำได้ประมาณ 12 วิเกือบไม่ผ่าน มารอบสุดท้ายมั้ง น่าจะรอบสุดท้ายนะ เพราะว่าเดอะครูภาคที่แล้วก็แข่งกัน 3 รอบ มา พร้อม Perfect Burn รอบนี้จะลองบอกว่าซัดหมดเกียร์แล้วค่อยเร่งในตัสดู ไป เรียบร้อยโอ้โหไม่สวยเลย พองั้นออกตัวมาเสร็จปุ๊บกลางๆแล้วค่อยบูทในตัดดีกว่านะ ด่านนี้ คันจูเอ้ยคันโจสไตล์ ได้รถอะไรล่ะรอบนี้ Evo Evo 10 นะแต่งมาแบบจัดเต็ม สีดำด้านสลับกับสีฟ้านีออน นึกถึงไอ้แก๊งอะไรก็ไม่รู้แก๊งหนึ่งในเซนโล3เลยนะสีแบบนี้เลย
I bet this is what you were waiting for when you signed up for the Made in Japan experience.
มีแสง สีฟ้าๆ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เลเซอร์หรือเปล่านะไม่ แน่ใจไว้ตกแต่งฉากแน่
Out of this world customs owning the city.
เลย ไม่รู้ว่าทำอะไรได้หรือเปล่า โหเข้าทางแคบ
Well, you got your wish.
มาทาง แคบครับผม
Everybody's car is on top of their game, especially your new ride,
เบียดกัน สักหน่อยไหม S 2000
Toji's Mitsubishi Lancer Evo X.
Yeah, Toji's the craziest customizer of us all.
มันเร่ง แซงมันเร่งแซงไอ้
He loves his cars big and mean.
คันนี้นี่ยังไม่ได้ขับเลยนะ RX-8 เนี่ย ได้ขับ Evo ซะงั้น เบียดเข้าให้ เอ๊ะผมเพิ่งสังเกตว่าภาคนี้ไม่มีซูบารุเหรอวะเนี่ย จริงๆภาค2ก็ไม่มีนะทั้งซูบารุทั้งโตโยต้าเลยแต่ว่าภาคนี้โตโยต้ามาแล้วนะครับ
You're a fighter.
ซูบารุนี่ยังไม่รู้ว่าหายไปไหน อุ๊ย มีพอลวอลเกอร์ด้วย
The Evo X, or previously known as Concept X and Prototype X, is the final form of the Lancer Evolution series.
เมื่อกี้ R34 สีเทาน้ำเงิน นั่น พอลวอลเกอร์วิ่ง
It's the most technologically advanced Evo ever.
แซง โอ้โห
Another JDM gem.
มัน boost ต่อหน้าต่อตา
You're welcome.
นี่ boost แข่งกับมันได้
Toji would say it's the best of them all.
เสียง blow off แม่งสะใจมากภาคเนี้ย คือต้องบอกเลยว่า The Crew Motorfest เนี่ยเขาทำไอเสียงมาได้ดีมากเลยนะ sound เขาโอเคเลยอะ เนี่ยเสียง blow off เสียงแบบเร่งเครื่องเสียงอะไรแบบ สะใจมาก ตามอีกแล้ว NSX คันนี้นี่ตัวท็อปรถญี่ปุ่นแล้วมั้งเนี่ย อยู่อันดับหนึ่งตลอด ทุกรอบ เจ้าบอทที่มีชื่อว่าชิงโกะเนี่ย เอาแล้วนะ จังหวะนี้แหละ
Got another lap.
ขอหน่อย
Hold on.
ไปแล้วนะ ไป boost หนีด้วย มันก็ boost แข่งเหมือนกันนะเนี่ย แสดงว่าเก็บไนตัสมาใช้ตรงทางตรงแบบเมื่อกี้พอดีเป๊ะเลย เข้าโค้ง แบบเนียบๆเริ่มขับเริ่มชิน
Do you know that the Evo X doesn't have a legit reverse gear?
แล้วนะหลังจากที่
It has two forward gears working together to make the wheels rotate in the opposite way.
ปิด ESP กับ ปิด Traction Control ไปนะ แล้วก็
Cool, huh? And that's how you save on weight.
เปลี่ยนมาเป็น เกียร์ธรรมดา
Precisely.
ผมปรับเซตปุ่มทุกอย่างให้เหมือนกับใน Forza หมดเลย ทั้งปุ่มเปลี่ยนเกียร์ ปุ่ม ดึงเบรกมืออะไรอย่างนี้นะครับ ยกเว้นปุ่มไนตัสเพราะ Forza ไม่มีไนตัส ป่ะ ยาวๆ มังกรพ่นไฟดีนะไม่ใช่มังกรกินหมี่ถ้ามังกรกินหมี่นี่เจ็บ
This was the Mitsu Lancer Evo X with a special Toji custom.
เลย จบแล้ว Evo 10
And you just showed you're totally worthy of that car.
โอ้โหด่านนี้ เอาอีกแล้วนะ แสงนีออนนีออนเนี่ย มองแรกๆมันก็สวยแหละพอมองไปมองมาตอนนี้มันเริ่มปวดตาแล้วนะมีใครรู้สึกเหมือนกันบ้างไหม ถ้าขับแบบนี้ทุกด่านนี่บอกเลยว่าตาย
Newbies playing hard to get.
ก็งงอยู่เมื่อกี้เราขับรถอะไร คันนี้นี่เองนะหัวทองทองชัดเลยพี่เคนของเรานะ มาแล้วให้บาร์บี้ โอ้โหจอดเท่ด้วย The Pack ชินจูกุสไตล์ มากันแบบเฟี้ยวๆเลยนะ แก๊งรถซิ่ง โคตรคูลโคตรไฮ จริงด้วยรอบนี้ขับ Supra ไปฮะออกตัว อยากฟังเพลงเขามากเลยนะแต่ว่าเปิดไม่ได้ครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
All right, driver, this is the final race.
เขาบอ กว่าเพลงดีเพลง เยอะด้วยนะสำหรับภาค
All together this time.
นี้นะ
You guys ready?
ถ้าใครที่อยากจะฟังเพลง ชิลๆนะผมแนะนำว่าซื้อเล่นเองนะครับ ก็สนุกดีนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เผื่อใครอยากสนใจที่จะไปซื้อเล่นดูกันบ้างนะ แล้วก็เกมนี้นี่เล่นได้เฉพาะในคอมนะเล่นใน
Rebellion! Newbie wants to take the lead.
มือถือไม่ ได้ นะ ภาพขนาดนี้เล่นใน มือถือนี่บอกเลย
It was a pleasure showing you around, my friend,
ว่าบึ้มแน่นอน นะ
and you definitely fulfilled your end of the bargain.
True, didn't get bored, not even once.
ด่านนี้ก็เป็นด่านสุดท้าย
Yeah, okay.
แล้ว
Kinda did a good job. There's clearly a spot for you in the group whenever you decide to come to Japan for some more action.
ขอซัด พลัง Supra หน่อย ไปลุย เบรกเบรกชะลอชะลอช้าๆหน่อย รู้สึกว่า Supra คันนี้เนี่ยเราเคยขับไปแล้วนะตอน beta ใช่ตอนเล่น beta เคยขับไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็ตอนเข้าเกมนะทุกคนต้องเคยเล่นแน่นอนถ้าเกิดเข้าเกมนี้มาแล้วนะครับเพราะว่าเขามีให้ทดลองเล่นตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะนั่นไงบัมตูดกูแล้ว รอตูดกูแล้ว NSX รอบนี้ไม่ได้ที่หนึ่งว่ะ ล่วงลงมาอยู่ที่2เฉยลาก่อนไอ้หนูอ๋อที่หนึ่งเป็นของ Paul Walker เนี่ย โอ้โห
Looks like you got yourself a special car for this race. And what a ride.
Courtesy of the Motorfest, I presume.
ใครมันบูตามวะ
A pumped-up Toyota Supra A80.
ระทึกเลย
A solid choice.
ตีตูดกัน ขนาดนี้
Couldn't be more appropriate, actually. The Supra was specifically designed at the time to rival most of our cars,
รอบนี้แข่งทั้งหมด 3รอบครับผมด่าน นี้ ชมบรรยากาศสวยๆ
Skyline, NSX, or RX-7.
กัน เงาพื้นสะท้อนแสง
And that customization looks flawless.
ไฟนีออนโอ้โห บรรยากาศดีมาก
Pretty cool. But remember, nothing beats the R34.
ได้บรรยากาศสุดๆ
Funny way to pronounce NSX.
เนี่ยเลเซอร์สีฟ้าตกแต่งได้สวยงาม เหลืออีก เท่าไหร่ไม่รู้ ก็จะขับไปเรื่อยๆนี่แหละ
Shinjuku style, huh?
ผ่านไปแล้ว 2 นาที 15ครับ
We'll see about that.
You gotta admit, it feels just like Tokyo.
ผม คู่แข่งเราก็ไม่ยอมจริงๆนะเนี่ย
Well, I guess they did do a pretty good job capturing the vibe of our streets.
ขับจี้ตูดมาติดๆเลย นะ เรียกได้ว่าถ้าพลาดทีนี่คือโดนแน่นอน โดนอัดตูด ตอนแรกเขาก็จะอัดตูดเราก่อน พอหลังจากนั้นเขาก็จะกินเรา มา โค้งนี้ จิบจิบชิวชิว โค้งนี้ล่ะ ก็ชิวชิวเช่นกัน ดูขนาดตรงตึกนั้นยังมีโลโก้มังกรตัวเบลเลอร์เลยนะ เขาทำแบบทั้งเมืองให้เป็นแบบญี่ปุ่นได้อะ มีโป้งมีป้ายไฟแหมตกแต่งซะแบบ ฮาราจูกุสุดๆเลย เนี่ยทางตรงยาว
How come our nobody didn't get to drive Haya's MX-5?
ให้ซัด ด้วย มังกรตัวนี้มาทุกฉาก
Who knows?
ผมเห็นเส้นชัย ข้างหน้านั่นเส้นชัย นี่เข้าเส้นชัยแบบลีลาอีก แล้ว
Congratulations, driver. This was made in Japan for you.
อ๋อ
And a great deal of adrenaline for us.
รอบนี้มาเท่
Awesome drive.
ในที่สุดตอนนี้ผมก็จบแล้วครับผมสำหรับ Playlist Made in Japan นะ ดูท่าแล้วมันค่อนข้างไกล เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเอาเครื่องบินไปดีกว่า นั่งเครื่องบินชั้น First Class นั่งเครื่องบินแหละขับเอง นี่ บินไปเลย
Hi there. Welcome back on this side of the Pacific.
กดในตัสด้วย
We've got one last surprise for you, driver.
เป็นไงล่ะ เครื่อง บินมีในตัสงงไหมล่ะ
Let's head back to the container.
โอเคครับผม ใกล้ถึงจุด landing แล้ว หลังจากที่เราแข่งกันเสร็จเรียบร้อยเราก็จะต้อง
She was actually waiting for you all along.
มารับ รถนั่นเอง
The Toyota Supra A80 Special Edition.
โอ้โห เอกระจาดเลย มา ดูกันซิว่ารถที่ให้เรารับคือรถอะไรนะ เดิมเลย ฉากเดิมเป๊ะ แค่เปลี่ยนรถ นั่น หมอกสีแดงทำอย่างกับหนังผี แน่นอนว่า Supra คันเดิมเลย คันที่เราเล่นเมื่อสักครู่นี้นะปลดล็อกมาแล้ว อ่ะ พัก cutscene เหมือนเดิม โอเค ถ้างั้นข้าม เราเอา Supra มาขับให้ดูกันเล่นๆ สวยๆ แล้วกันนะ ก่อนจบคลิปนะฮะให้ดูวิวธรรมชาติ รถอะไรก็วิ่งแซง เชื่อไหมว่ารถพวกนี้นี่ทำเหมือนจะเป็นคนเล่นแต่จริงๆ ไม่ใช่หรอกบอท ไม่งั้นมีชื่อให้ดูไปแล้วนะ บอทล้วนๆเนี่ยอ้าวเรียบร้อยมัวแต่มองรถคนอื่นอ่ะโอเคครับผมก่อนลากันไปฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆใครดูแล้วชอบใจกันช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมZenzozayต้องลาไปก่อนแล้วนะบ๊ายบายทุกคน